จักจ๋าเถิง หกองค์ปี้น้อง ลูกต่างห้องปิดาเดียวกั๋น เถิงวัยรุ่นเล่าสักก๋าน พระนักฐานปิตาป้อเจ้า เก็บเลี้ยงหา ปัญจาข้าเฝ้า ต๋ามปุรีเมืองเจื้องไทย ลูกเต้าลูกขุนเลือกเก็บมาไว้ เป๋นบาทเจ้าหลายปาน ปุรุษหนุ่มน้อย จาติล้ำสก๋าน เกิดฮ่วมวัน ปี๋เดือนแห่งเจ้า ฮับราชก๋านระวังล้อมเฝ้า เป๋นนิรันดร์นั่งนิจ พระปิตาราชาบพิตร ฮักลูกเต้าหกองค์ สัพพะโภคะ ธุระโปดโปง ต๋ามแต่องค์ปุตตาหน่อเนา บ่ขาดน้ำใจ๋หื้อหมองหม่นเศร้า หกจายฮ้าวลูกฮัก สุดแต่พระทัยต๋ามใจ๋ใฝ่มัก ของเครื่องเล่นขวดทะลง ป่ามหาดเล็ก แอ่วต๋ามพระสงฆ์ ฝ่ายสมยง มารดาแม่เจ้า อาบน้ำขัดสีบ่หื้อหมองเศร้า หกจายฮาวหนุ่มน้อย หกจายฮาวหนุ่มน้อยแลนายเฮย